คนก่อเหตุเนี่ยคือนายอภิชัยเอาน้ำมันเบนซินราดแล้วจุดไฟเผาแฟนสาวแฟนสาวเนี่ยเราเรียกว่าคุณเอแล้วกันค่ะคุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงซุปเปอร์มาร์เก็ตริมถนนไกรลาดในพื้นที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ทีนี้ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็ต้องรีบช่วยล่ะค่ะพยายามที่จะดับไฟจนตัวคุณเอแฟนสาวเนี่ยนะเนื้อตัวเนี่ยโอ้โหโดนไฟที่มันลุกไหม้เสื้อผ้านี่หลุดลุ่ยมีแผลผุพองไปทั้งตัวค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะและไอ้จังหวะที่คนกำลังจะช่วยเหลือชีวิตนางสาวเออยู่เนี่ยนะจังหวะนั้นน่ะนายอภิชัยคนก่อเหตุที่เป็นแฟนหนุ่มเนี่ยก็อาศัยช่วงชุลมุนแล้วก็หลบหนีไปก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยทั้งสองคนทั้งตัวของนายอภิชัยกับนางสาวเอโวยวายโต้เถียงกันอยู่หน้าร้าน แล้วหลังจากนั้นฝ่ายชายก็ก่อเหตุค่ะ2 ทุ่มวันนั้นเลยอ่ะตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ได้รับแจ้งมาว่าคนก่อเหตุนะคุ้มคลั่งโวยวายอยู่ตรงชุมชนและอยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยาก็นี่ค่ะตำรวจก็รีบไปเลยคือไอ้จังหวะนั้นนะมันมีเสียงที่นายอภิชัยเขาตะโกนมาไงบอกว่าเนี่ยฆ่าเมียแล้ว คือเขาเข้าใจว่าเมียเขาเสียชีวิตแล้วนะตอนนั้นละมั้งเขาก็ตัดสินใจตุ้มกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปคือกะว่าคงจะตายตามหรือว่าไม่อยากที่จะรับความผิดก็เลยหนีความผิดแต่ตำรวจก็กระโดดน้ำตามลงไปเหมือนกันค่ะแล้วก็เอาตัวนายอภิชัยขึ้นมาบนฝั่งนายอภิชัยก็ร้องห่มร้องไห้พอมาถึงที่โรงพักเนี่ยนะคะ ทีมข่าวก็สอบถามว่าไปทำร้ายแฟนทำไมแล้วสุดท้ายเนี่ยนะตัวนายอภิชัยเขาก็ยอมรับว่าที่ลงมือทำร้ายแฟนน่ะบอกกับทางตำรวจว่าผมหึงหวงก็โดนตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา